โอเคครับ วันนี้ ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่เจ๊แอม สั่งไปมันไก่กับหมูกรอบนะฮะ แล้วก็นี่ของโปรดผมเลยพริก อ๋อ พอแล้วครับ เดี๋ยวอ้วนตาย มีขาหมูมาด้วย พอดีแม่บ้านเขากิน ขาหมูกับมันไก่ อื้อหือ กินอย่างนี้ครับ ผมชอบกินอย่างนี้ราดไปเลย ทีเดียว คุ้มครับแน่นอน วะเลยละ ขอชิมคำแรกหน่อย มาครับ โอ้ย พอแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด ข้าวนี้ผมชอบกินช้อนกับช้อนนะครับ ใครจะหาว่าผม กินผิดนะ ผมชอบกินอย่างนี้จริง เพราะว่ามันกินช้อนซ้ายหรือช้อนขวาก็ได้ แล้วก็ตะเกียบ บางคนถามผมว่าทำไมจับผิดด้าน ผมชอบจับด้านนั้นครับ มันหนีบติดกว่า ด้านท้ายมันนะ บางคนหาว่า หนีบผิดฝั่งแล้ว บอกไม่ใช่ครับ ผมชอบอย่างนี้จริงๆ กระเทียมครับ ลดไขมันในเส้นเลือด จุกๆไปเลย ขึ้น กระเทียมขึ้น ได้พริกไป 2 เม็ดครับ หลมออกหูเลย วันนี้มีมอเตอร์ไซค์เข้าหนึ่งคันนะครับ ราคา หลักพัน ใครที่หาใช้งานอยู่ ติดตามได้เลยนะฮะ โอ้ น้ำซุปร้อน สุดยอด สะใจ นี่ครับใครกินแบบผมอ่ะ ขึ้น สดน้ำซุปก็ชื่นใจ ร้อนๆครับ นี่ครับ กินอีกลูกหนึ่งครับพ้นลูกนี้แล้วก็ รับรอง ลิ้นนิด กินพริกนิดเดียวนี่เผ็ดปาดเลยล่ะ อีกหนึ่งลูก จัดไป ไก่ครับ มาแบบชิ้นเบ้งๆเลย น้ำซุปครับ จะต้อง กินเสร็จจะไปซื้อแมส มีแต่กลิ่นกระเทียมแล้วทีเนี้ย
ฟ้ากูก็แบบ
ให้เยอะมาก จุใจอ่ะ ขนาดผมเป็นคนกินเยอะนะยังกินไม่หมดเลย
ไม่มียังไงแล้ว ก็เรื่อยไม่ละของมันมาตัด ตัวนั้นใส่กัน ใส่ไม่ได้ใช้จะใส่กินใส่ไม่ได้เรื่องนี้
ซดน้ำซุปหน่อย อีกสองเม็ด ปกติผมจะกินพิเศษหนังนะ วันนี้ไม่ไหว มาแล้วหนัง กินกระแตงนะครับ จะได้ไม่รู้สึกผิด กินกระแตงจะได้ไม่รู้สึกผิด ในตลาดลานสักนะครับ ข้าวมันไก่เจ๊แอมลองมาทานกันได้ ขวัญใจคนใช้แรงงานเลยล่ะ ให้เยอะ
เผื่อ
โอ้ พอคำสุดท้าย อิ่ม
ไม่หมดเหรอ
ไม่หมด แบ่งแตงอ่ะ โอเคครับ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ลาไปคำนี้ครับผม